กลับมาช่วงนี้นะคะเราติดตามสถานการณ์เรื่องการระบาดของไวรัสอีโบลาทั้งในแอฟริกาตะวันตกนะคะที่ตอนนี้เนี่ยผู้เสียชีวิตนั้นพุ่งสูงขึ้นถึง 1,350 คนแล้วก็ทำให้ทางการไทยนั้นต้องเตรียมมาตรการรับมืออย่างเข้มงวดค่ะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยก็มีการเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ให้มีความพร้อมมากที่สุดนะคะพร้อมทั้งตรวจด่านควบคุมโรคเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนี้ด้วยส่วนหญิงวัย 48 ปีที่อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนะคะก็มีผลการตรวจออกมายืนยันแล้วนะคะว่าไม่ได้ติดเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะ นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคเปิดเผยอาการของหญิงวัย 48 ปีที่เพิ่งจะเดินทางกลับจากประเทศไลบีเรียและอยู่ระหว่างการกักตัวเพื่อสอบสวนหาเชื้อไวรัสอีโบลาที่สถาบันบำราศนราดูรว่าไม่พบว่ามีไข้เกล็ดเลือดอยู่ในเกณฑ์ปกติจึงไม่เข้าข่ายผู้ต้องสงสัยติดเชื้ออีโบลาส่วนผล เลือดที่ส่งไปตรวจที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เบื้องต้นนะคะมีผลออกมาเป็นลบค่ะทางโรงพยาบาลจะต้องตรวจเลือดซ้ำเพื่อแจ้งผลกลับมาอีกครั้งสำหรับอาการโดยทั่วไปของหญิงรายนี้แม้ไม่พบว่าติดเชื้อไวรัสอีโบลาแต่ก็ยังคงมีภาวะความเครียดขณะที่สาธารณสุขยังต้องเฝ้าระวังคนใกล้ชิดทั้ง 13 คนต่อเนื่องเป็นเวลา 21 วันค่ะ
ก็คือกรณีที่มีหญิงไทยมารับการรักษาที่สถาบันบำราศนราดูร นะครับตั้งแต่วันที่ 21 สิงหา 2557 ตั้งแต่ประมาณเวลาบ่าย 4นะครับจนถึงขณะนี้นะครับตอนเช้าที่ได้รับข้อมูลล่าสุดนะครับอาการทั่วไป ท่านสุภาพสตรีท่านนี้ยังคงอาการดีอยู่นะครับแล้วก็ตรวจแล้วไม่มีไข้นะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่ที่เขาเดินทางเข้าประเทศไทยมาเนี่ยวัดหลายครั้งแล้วนะครับก็ยังพบว่าไม่มีไข้นะครับส่วนกรณีที่ ผมคิดว่าทางพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสื่อมวลชนอยากจะทราบผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการว่าเป็นหรือไม่เป็นนะครับผลเบื้องต้นออกมานะครับว่าเป็นลบนะครับก็ไม่พบเชื้อไวรัสอีโบลาในผลเลือดนะครับ
ขณะที่นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขและพลเรือตรีนวพลดำรงพงษ์เจ้ากรมส่งกำลังบำรุงทหารเรือลงพื้นที่เพื่อติดตามมาตรการคัดกรองผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศที่ด่านควบคุมโรคสนามบินสุวรรณภูมิซึ่งได้ติดตั้งเครื่องเทอร์โมสแกน 1 เครื่องตรวจสอบผู้โดยสารจาก 4 ประเทศเสี่ยงหากอุณหภูมิในร่างกายสูงผิดปกติก็จะส่งตัวไปยังโรงพยาบาล 4 แห่งได้แก่สถาบันบำราศนราดูรโรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลนพรัตน์และโรงพยาบาลเด็กส่วนต่างจังหวัดส่งตัวเข้าโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไป ในขณะที่สนามบินสุวรรณภูมิก็จะเพิ่มเครื่องเทอร์โมสแกนอีก 5 เครื่องสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศและใช้เจลล้างมือ 80 จุดเพื่อฆ่าเชื้อพร้อมให้ผู้โดยสารที่เข้ามาจากต่างประเทศต้องกรอกใบประวัติสุขภาพด้วย ก่อนหน้านี้นะคะปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้ประชุมเตรียมความพร้อมด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีพบผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาแก่แพทย์บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทั่วประเทศโดยมอบให้กรมการแพทย์รับผิดชอบงานด้านการรักษาพยาบาลจัดทำแนวทางเวชปฏิบัติการวินิจฉัยดูแลรักษาและการควบคุมป้องกันการติดเชื้อกรณีผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสอีโบลาและถ่ายทอดความรู้เทคโนโลยีด้านการรักษาพยาบาลผู้ป่วยให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเข้าใจถึงสถานการณ์การระบาดการควบคุมป้องกันการเฝ้าระวังการเกิดโรคการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลการส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการสามารถให้การวินิจฉัยดูแลรักษาที่ถูกต้องรวดเร็วและมีมาตรฐานเพื่อให้การดำเนินงานด้านการรักษาพยาบาลครบวงจรและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในขณะที่องค์การอนามัยโลกค่ะได้แบ่งกลุ่มประเทศที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดไว้ 3 ระดับนะคะได้แก่กลุ่มประเทศที่มีการระบาดประเทศที่มีพื้นที่ติดรอบและผู้ป่วยเดินทางเข้าประเทศโดยไทยจัดอยู่ในระดับสุดท้ายซึ่งถือเป็นลำดับต่ำสุดที่ต้องเตรียมการเฝ้าระวังส่วนสถานการณ์การติดเชื้อไวรัสอีโบลาทั่วโลกพบในประเทศกินี ไลบีเรีย เซียร่าลีโอน และเมืองลากอสที่ประเทศไนจีเรีย พบผู้ป่วย 2,473 ราย เสียชีวิตแล้ว 1,350 รายค่ะ
ตอนนี้